บัดนี้ เกิดกับตายนายกับข้า สามีภรรยา โกกันมาจะโลกก่อน โอ้ยน้อแม่เมืองบ่ตายนั่นบ่พอเป็นอะไรกะบ่เห็นเนี่ยนี่ละน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายหรือเป็นเจ้า หรือเป็นสงฆ์น้อ ผู้ทรงคาเดน้อ เป็นชาวไร่ชาวนากรรมกรโพตำต่อยก็หามุมดอกมิงมอนเพิ่นจังว่าตายตายนี่ตายไปแล้ว คือพอสิ่งนี้แล้ว เนี่ย โอ้ยน้อพอตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่นเล่นเช่นพวกดังละครหนัง แนวโมนั้นสายอย่างเขาแสดงแต่งเองให้เป็นเรื่อง เนี่ย บาดพอสิ่งงวดใช้ของเอานี่แล้ว ตายจนมืด ตายจนเสียงเหลืออยู่เพียง แต่สากเท่าน้อพ่อน้อง พ่อเอ้ยพ่อตายจากลูกจากเต้า จากพี่น้องของเจ้าของเขาที่แต่งมา พ่อสิ่งเอ้ยพ่อมาตายไปแล้วโลดบ่เคยตั้งแต่ตอนพ่อไปคา ยังมีมือสิกาบมายังมีมือสิปืนตื่น อีพ่อเอ้ยบัดป่าไทยเงินเอื่นเพิ่นไปหาเที่ยวคาก็ยังคงดอกไว้มา อีพ่อเอ้ยขันมาพ่อไปให้ ยังสิได้กลับมา แม่บุญแทนเอ้ยบัดพ่อสิ่งไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาดพ่อละมันเลย แนว ว่าพ่อเฮามาตายบ่มีมือสิเปิ้นตื่น เน่ง ไปได้น้อบ่มีมือว่าสิปืนขึ้นมาได้ดอกดังหลัง พ่อสิงเอ้ยพ่อสั่งไปวังวัง บ่เหลียวหลังขึ้นมาสั่ง เน่งไปได้น้อคันบ่เอิ้นสั่งไก่บดพ่อเอิ้นดอกสั่งไก่ นี่ยังปล่อยตั้งแต่แม่บุญแทนกับลูก เจ้านี่ละไว้ ให้หำละกำอกเด้น้อง หาความสุขบ่ มีเลย แต่เจ้าตายไปนั้น พ่อเอ้ยพ่อต่อจากนี้ ตกกลางคืน แม่บุญแค้นกะสิฝันเห็นตั้งแต่หน้า โลกของพ่อ กลางเบ้นมา พากันเบิ่งตั้งแต่รูปที่พ่อสิงเอ้ย ลูกผู้ใหญ่สิยกลูกพ่อขึ้นมาจูบข้างขวา ลูกผู้กลางผู้น้อยยกมาจูบข้างซ้ายใบแล้วบ่อยากวางในมือนี้แม่ บุญแทนกับลูกลูกคิดฮอดหลาย จึงได้พากันสร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้พ่อ มา น้อง รับกะส่วนบุญนำด้วย ว่ามา เด้อ ว่าสิ่งวัดใจเอ้ยว่ามาเด้อ เป็นบาวิญญาณเจ้า เน่าเดียนไหนน้องก็แล้วแต่อีพ่อเอ้ย พ่อเอ้ยพ่อยกปากป้าแลนแลงให้โตเจ้ารอกรับฟัง จังมาในมือนี้ ลูกและเต้าแจกเขาทรงกุศลหา ให้พ่อมารองรับกุศลบุญอย่ารอสา ว่ามา เด้อ ดวงวิญญาณพ่อสิงหัวใจเอ้ย ว่ามาเด้อเด้อละพ่อ แม่นวิญญาณของเจ้ามาทางกรรมแดนไหนน้อง กาตาม สร้าง นี่ พ่อสิงเอ้ยมาบ่เห็นลูกร่างลูกสาวลาลูกสายน้อยกะบ่ถือ เป็นว่าในคืนนี้มือนี้เป็นมือแม่นมาใช่พ่อเอ๋ย แนวใดๆแม่บุญแขนก็ได้เตรียมมาควบกันแต่งมารอทา ว่ามาเด้อ มาเด้อ พ่อเสียง หัวใจเอ๋ย มากินข้าวกินปลาดู เอิ้นซอยกันแน่ดู ว่ามาเด้ออีพ่อเอ๋ย จังว่ามา มาถอน มาฮอดหาด หน้าร้อนเจ้าจะได้นั่งจม นิ เด้อ พ่อเด้อ นิ ว่าเสียงเอ้ยมอดอนหัวหน้ามอดป่าป่าแต่อย่าแวะเล่นดอกนังเสยอย่ามาเศร้าอย่าทางเกยบ่เด่นหาดหน้าดอน หาเจ้าหลงหนทาง ให้รับฟังเสียงนี้ มาได้ดีอย่าแข็งแข็ง แม่นพอสร้างลูกสาวลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้ทั้งพี่น้องคนใด ให้พอสิ่งเริ่มสา โอ้ยน้อพอสิ่งที่แล้วแล้วมา ให้พ่อลูกกระโทษหายให้พ่อขายกระโทษให้โตเจ้าอย่าใส่กำเดือพ่อเด้อว่ามา เด้อ มาเด้อ ว่าสิงโอ้ย เอิ้นใจเนื้อเปียงแม่เตรียม มาเด้อ โอ้ยน้อพอ กันจะมาหอดน้ำไม่เจ้าไตความมา กันพอมาหอดให้อย่าไปสนปัญญาข้าเด้อพอเด้อหันจะมาทางหน้าจะไปสนดอกป้าเขา พอสิงเอ้ยกันจะมาถึงแล้วอยากกินจี ลูกสาวใหญ่ โซบินเจ้ากาเสลียนไปหา ขันว่าอยากกินปลา นี่ความลูกสายน้อยกาเสลียนไปแต่ง มิ อยากกินออมอยากกินแกง แม่บุญแทนกับลูกลูกใหญ่ใหญ่น้อยน้อยเสียหายกูโซแนว ขันพอมาหอดแล้วอย่าได้จากนี้ป่า ให้พอมารองรับกับซ้อนบุญน้ำด้วยมากินปลากินข้าวเศร้าเมียงน้ำลูกไปผูกแขนกับผูกแล้วพันใบคอแขนเด้อแม่เด้อ เมื่อนี้ดวงวิญญาณพอสิงงวดใสก็สิมาถึงแล้วเสียงแซวแซวญาติพี่น้องก็สมเสน พากันลุกขึ้นเอาไปผูกแขน พ่อเอ๋ยพ่อมือนี้กันไม่ดวงวิญญาณของเจ้าโตกโคไก่พ้นจาก ทุกแน่เด้อ ไก่ไม่ดวงวิญญาณเจ้าถึงสุขไก่สุขจริงยิ่งสมดังใจปอง โอ้ยน้อพ่อ ให้ได้ไปเมืองแมน เมืองแม นสู่สวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันดีบุญจะมีมากล้นกุศลสั่งจังแม่นหลาย แล้วบัดนี้อีพ่อเอ้ยเอาละเนาะตอนนี้สมมาเลิกแมง ยามดีก็น้องพี่ไม่ใหญ่เอ้ย เนี่ย คุณแม่เพิ่นแต่งอาหารบันข้าวแต่งใบพอดี จุดธูปเทียนและดอกไม้ว่านใบ อีพอสิ่งบดีน้อย ญาติพี่น้องได้มาห่วมหมู่บ้านได้มาห่วมโมทนาเนี่ย กองอยู่ในกองบุญแต่งมาดอกขาตัง แม่เอ๋ยแม่เตรียมมาพร้อมมีทั้งอาหารข้าวกองกินสิ้นตอนมีทั้งผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งกันเครื่องใส่อะไรเตรียมใบกุสู่แนวปราสาทเพิงยอดแก้วกะหอใหญ่หลังสูงมีเลี้ยงไล่ไก่กันดอกพันเกี่ยวพอสิงเอ้ยมองดูแล้วมางามตาเอาให้นี่ ในเวลาพอดีสิยันดวงวิญญาณนี่พอสิงขึ้นสัน ป่า สัน ฟ้ากันไปยังอยู่สวรรค์ สาธุเรื่อง นี้ สาธุ เด้อ ฟังเสียงหยังบัดทีฟังเสียงมุง มุง มุงคล้องครั้งที่หนึ่งดังมา พอสิงเอ้ยเป็นสัญญาณเสียงเตือนบอกให้วิ่งดวงวิญญาณลูกครั้งที่สอง มุง เทวดาน้อยเห็นพร้อมองค์พระ โอม ก็ลงมา ซอยอีพ่อเอ้ย นี่ โอ้ยนี่ก็กองบุญแตงเจ้าลูกหลานสั่งดอกแตงน้ำบาทีซ้ำเสียงมุงครั้งที่สาม มุง มุง โอ้ยน้อพอเทวดาเพิ่นลงมารับเอาดวงวิญญาณ เอ้ยพอสิงเมื่อป่าโลกทั้ง หลายตลอดทั้งแม่บุญแทนนี่ก็โมทนาน้อมปนบุญที่เจ้าแต่งอีแม่เอ้ย สาธุเด้อพ่อสิงเอ้ยตั้งยามเช้ายามแลงมีพวกเทพอยู่เป่าหัวใส่ดอกแกงเวียน เออ ว่าเอ้ยพอรับส่วนบุญแล้วหานี่เทื่อนี้ เจ้าอย่าจมดอกน้ำหลังเด้อพอสิงเด้ออย่าปะวังปะวงจิตกันห่วงหลานอยู่ทางบ้าน เรียนสุขาวาดี พมจาเลสัน จาโสพงนอสัน เฮ พ่อสิงเอ้ยนั่นบ่แม่นเมืองผี เมืองมนุษย์กะบ่ใส่เมืองนรกกะบ่ใส่แม่นเมืองป่าบนสวรรค์เนี่ยบัดนี้ก่อนสิโง่ลงไว้สวยพรบางจักหน่อย ส่งวิญญาณพอเสียงได้เรียบร้อยสิเตรียมไม่โปรดแต่งบุญเบิ่งกานาสาธุเด้อแม่บุญแทนเด้อตลอดลูกของแม่ก็ได้บุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึง ให้เพิ่นซาปง ปงว่ากระแดงในเมืองไทยได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายฟ้าให้พระลาน้ำยูกุศลโซโรคโนทรงสมประสงค์ทุกด้านกันดีได้ดอกดังไม้ แม่บุญแทนเอ้ยขันแม่เจ้านอนความจะปันพ่อปีพาย แม่ สุวรรณเอ้ยกันแม่นอนหงายจะปันพ่อปีเป่าเตือนมือเศร้าเงินเจ้าอังกระเป๋าแน่เด้อสาธุ แม่เอ๋ยแม่เที่ยวมาสั่งเจ้านี่หาเที่ยวแล้วว่าสิไปบ้านว่ากล้าไปย่านผีหลอก แม่เอ๋ยแม่ โอ้ยน้อแม่มือนี่ให้บุญมีพระรายุกุศลโซเจ้ากายโปรดโทษทำเบิ่นปลดภัยอิทธิฤทธิ์สิทธิ์น้ำกันไปให้ดอกซุ่มเด้งโยมแม่โยมพ่อพ่อโยนี่ก็คือดังเดียวกันให้มีสันละสันโสกะมังมีดอกดีไรอย่ามีเจ็บอย่ามีไข้อันตรายอย่ามาพาอนาคตข้างหน้าพลาสร้างดอกทรงน้ำกรรมมันใดเป็นกรรมที่ว่าหยาบบาปอันใดเป็นบาปที่วันนาขอให้ผลพลาปัดป้องลองไปขอให้สุขสบายสุขทั้งกายทั้งใจจะไปไหนแล้วลองไต่ขึ้นรถยนต์รถไฟจะไปมอเตอร์ใส่จักรยานและสามล้อมวนว่าแม่จิม มวนกับจักเช้าเนี่ยมา โอ้ยน้อแม่บุตรเนี่ยมาน้ำหลอมสนองสู้คือว่า โอ้ยแม่เตรียมพวกกำลังสิโมทนา นี่ล่ะผู้สิถือเลขงวดนาแม่เตรียมเจ้าดอกผู้เดียว ซื้อว่าเป็นไก่ผู้อื่นซื้อให้ก็ได้เอาเงินให้เขา โอ้ยบัดนี้ง้อมาเบาสิง้อลงกันคงหวยแม่เอ๋ยแม่สมควรแล้วสิลาไรไก่ห่างลาก่อนเด้อญาติพี่น้องลูกหลานทั้งสามนั่นก็เหตุไม่ลาสมควรแล้ว เนี่ย ที่ห่างไกล ลัง น้อง อยู่ โอ้ย ตื่น สาธุ เกิดศาสนาให้พวกข้าเสียงดังคือเสียงผุ แน่เด้อ โอ้ยน้อน้อ นัง